เราเรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเรารวมรบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนรวมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยยอมพลีทุกคน เราพร้อมผจญผู้รุกราน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติเลือดไทยห้าวหาญ ชื่อไทยอยู่คู่ฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เราเรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจสามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เราหวงแหนแผ่นดินไทย เราเรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย
ยามศึกเรารวมรบพร้อมพลีชีวัน เคียงกันทุกคนรวมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยยอมพลีทุกคน
ท่าน ผู้บังคับศูนย์การฝึก นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สอง ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ครูฝึก ผู้ปกครอง นักศึกษาวิชาทหาร ตลอดจนผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นักศึกษาวิชาทหาร ของศูนย์ฝึก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ประจำปี นักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ในปีนี้ จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นทุกปีที่ผ่าน เนื่องจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กับการฝึก ก่อนการฝึก เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่า ให้นักศึกษาวิชาทหาร และผู้ร่วมพิธีทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลานามัยที่สมบูรณ์ จิตใจที่เข้มแข็ง ร่วมใจกันสรรสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้บังเกิดแก่ประเทศชาติ อันเป็นที่รักยิ่งของเราสืบไป
ประดับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะได้กล่าว เข้าพบทักทายผู้เข้าร่วมพิธีเปิดนะคะ ทั้งนักศึกษาวิชาทหารแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สำหรับพิธีไหว้ครูและพิธีเปิดการฝึก ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณถึงทางศูนย์การฝึกนะคะ จะขอความร่วมมือในเรื่องใดนะคะ
ที่อัสสัมชัญนะ
ท่านผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือ
อัสสัมชัญกับอาเวเขาบอกเก่งภาษาอังกฤษ
ด้วยดีเสมอมานะคะ
ใช่ไหม
ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นการเชิญท่านมาร่วมพิธีเพื่อที่จะได้เห็นความมีระเบียบ
ขอบคุณมากนะที่พี่สำคัญ
ความมีวินัย และก็ความอดทน
ปีหนึ่งปีสองเราฝึกที่โรงเรียน
รวมไปถึงความสมัครสมานสามัคคีค่ะในระหว่างนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะรวมไปถึงท่าน
ผู้กำกับอาเว มาไม่ใครผู้กำกับอาเว
ผู้บังคับศูนย์การฝึกค่ะ และก็ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารนะคะก็จะโรงเรียนยุวทูตศึกษาสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โรงเรียนวัดนาเยียงวิทยา โรงเรียนสมเด็จ โรงเรียนอนุบาลจิรพัฒน์
นี่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอุบลวิทยากร
วิจิตร
โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
อ๋อ อยู่ใกล้กับ
หลังจากพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยท่านสามารถ
ของบงบ้านอยู่ไหน
สำหรับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่
อยู่ในเมือง
ยี่สิบสอง นะคะ
แล้วมายังไงใครมาส่งพ่อแม่มาส่ง
นำโดยท่าน
มารถจักรยานยนต์ครับผม
พันเอกอมรอุณาศรีค่ะ
อ๋อขับมาเองเลย
ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่
สวมหมวกกันน็อกนะ
ยี่สิบสอง
แล้วแล้วมาเรียนนี่
ท่านให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการฝึกทำการฝึกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีพิธีไหว้ครูเช่นเดียวกันค่ะ แต่เรื่องของการ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำความสะอาดนะคะการพับ
อากาศร้อนสักหน่อยนะครับ
นะคะ การสวมใส่นะคะ
อากาศจะร้อน
จะได้เห็นถึงความ
ลูกชายหรือใครมาฝึกครับ
มีระเบียบวินัยต่างๆนะคะ
ลูกชายนะ อยู่ปีไหนครับ
อ่า ในแถวครับ
อ๋อสองคนเลย
เอานั่งครับ
เรียนวันนี้นะฮะ
อ่านั่งลงครับนั่งลงลูกโอเค
โรงเรียนอะไรครับ อัสสัมชัญ
อ่าผ่อนคลายครับอาเชิญพิธีกรต่อครับ
เป็นไงครับมาเรียนรอดอแล้วเป็นไง
ค่ะตอนนี้ท่านก็ได้ไป
ดีขึ้นไหม
พบปะทักทายท่านผู้ปกครองนะคะ
ทะมัดทะแมงขึ้นไหม
ที่มาร่วมในพิธีวันนี้นะคะ
มีความรับผิดชอบ
อยู่ทางด้านฝั่งขวานะคะ
ร่างกายแข็งแรงขึ้น นะครับที่
เพื่อเข้ารับฟังการปฐมนิเทศนะคะรับฟังคำชี้แจงในส่วนของแผนการฝึกต่างๆนะคะ
ฝากลูกหลานมาเรียนที่นี่ แล้วก็รู้สึกจะมารับส่งด้วย
รวมไปถึงท่านสามารถให้คำนะคะ
มามาขับรถมาเรียน
ด้านหลัง ของท่านผู้ ปกครองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ทางเราก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
แล้วก็ท่านก็สามารถที่จะเดินเยี่ยมชมนะ
ทุกสถานีเตรียมพร้อม ตอนนี้ผบเดินทางมาแล้ว เอาพี่พี่เอาเรา เอาเอา
ทั้งหมดตรงวันทยาหัตถ์ยกอกอึบ กับผมนักศึกษาวิทยาทหารวิชาสบุตรครับ มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงนวรักษ์จันโดมาจากโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบลค่ะ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงพนิพาพิวทิศมาจากโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบลค่ะ
ผมนักศึกษาชายสมกิจโลสารโรงเรียนสามจันทบุรีราชธานีครับ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงอภิยาคงตางามโรงเรียนปทุมวิทยาคมค่ะ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงผู้ชนะเคราะห์มาจากโรงเรียนปทุมวิทยาคมค่ะ
ผมจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติของการกระโดดหอสูงสามสิบสี่ฟุตครับ จะมีวิธีการปฏิบัติ สาม อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง คือการแต่งกาย สอง การปฏิบัติ สาม คือการลงพื้นอย่างปลอดภัยครับ เราจะเริ่มจากการแต่งกายก่อนครับ
ขั้นตอนแรกการแต่งกาย การแต่งกายอันดับแรกคือตรวจเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนสวมใส่ การสวมใส่จะมีสายโยงบ่า สายรัดขา สายรัดเอว โดยจะมีขอปากนกแก้วหรือขอปลดไวเป็นตัวยึดเครื่องแต่งกายค่ะ และที่สำคัญคือหมวกนิรภัยจะช่วยไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้กระโดดหอ โดยจะมีสายรัดคางเป็นตัวยึดค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนการปฏิบัติสิบข้อของการกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุตค่ะ การกระโดดไกล ให้เราจับสายเก่งของเรานะคะ อยู่พอดีศีรษะของเราให้สายมันตึงค่ะ เมื่อเราอยู่ประตูขวาให้ขาซ้ายอยู่ด้านหน้า ขาขวาอยู่ด้านหลัง เมื่อเราอยู่ประตูซ้ายให้ขาขวาอยู่ด้านหน้า ขาซ้ายอยู่ด้านหลังค่ะ เมื่อกระโดดให้กระโดดพร้อมชิดขาลงไปค่ะ สอง การเก็บคอค่ะ ก็คือการเอาคอเสื้อคอเสื้อของเราขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเสียดสีค่ะ สาม ตาลืม เมื่อเรากระโดดให้เราลืมตานะคะ เราจะได้รู้ว่าเราถึงจุดไหน เราจะได้ไม่เกิดอันตรายด้วยค่ะ สี่ ปากนับ ให้เรานับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ ตอนเรากระโดดค่ะ ห้า กระชับศอก หก กุมมือร่มช่วย เจ็ด บีบเข่า แปด เท้าชิด เก้า ตรวจร่ม สิบ เตรียมตัวลงพื้นดินค่ะ
เมื่อลงมาจับสายโยงบ่าสองข้างให้ตึง เงยหน้า ลืมตา งอเข่า เท้าชิด ใช้ด้านข้างเข้าหรือด้านหลังเพื่อความปลอดภัยค่ะ
สถานีกระโดดหอสูงสามสิบสี่ฟุตก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับช่าง
ทั้งหมดตรงวันทยาหัตถ์ยกอกอึบ
ทั้งหมดตรง วันทยาหัตถ์ ยกอก อึบ
กิจกรรมโรยตัวจากหน้าผาจำลอง ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มทบ ยี่สิบสอง การเตรียมตัวของผู้เข้าร่วมกิจกรรม การแต่งกาย สวมเสื้อแขนยาว และกางเกงขายาว สวมรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าเดินป่า นี่คือชุดเตรียมลงทางดิ่ง มีสแนปลิงก์ ถุงมือสองข้าง และหมวกนิรภัยค่ะ
การลงตัวทางดิ่งมีอยู่สองประเภทครับ มือซ้ายประประคอง มือขวาเบรกและปล่อยครับ การลงตัวทางดิ่ง กางขาออกเล็กน้อย มือซ้ายประคอง มือขวาเบรกและปล่อย หน้ามองตรงกับเชือกครับ ครับ
สิ่งของที่ไม่ควรติดตัว เครื่องมือสื่อสาร เครื่องประดับอาวุธทุกประเภทค่ะ
ทั้งหมดตรง ระยะหัด ยกอก อึบ
เป็นกำลังใจให้นะครับ เยี่ยมมากครับและตั้งใจนะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
เหลืออีกสามคนหมดแล้ว อะไรพี่ ปฏิบัติไปเถอะปฏิบัติไปเลย ปฏิบัติต่อเนื่องไปเลย
ข้าคือนักศึกษา สอบหาตำรานอกห้องเรียน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดด ฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ไม่ต้องตัดหัวเรียนไม่ยังเรียนอยู่มปลาย มีทั้งหญิงทั้งชายมาศึกษาเล่าเรียน ทั้งผู้สาวสวยอึดถึกทนยังภาคเพียร เรียนวิชาทหาร ได้ความสามัคคี ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหาร ฉันเรียนกลางแดดฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน ฉันเดินย่ำลงย่ำฝนย่ำบนพื้นดินของไทย ฉันคือกองหนุนสนับสนุนการรบของกองทัพไทย ศึกษาตำราวิชาทหารข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน ข้าคือนสท ข้าคือรอดอ รักษาดินแดน